สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ กับบรรยากาศตอนเช้าครับ ของวันพฤหัสที่14ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ ปีพุทธศักราช2567ครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองบรรยากาศคือเก่าแล้วครับ หมอกแห้งคือเก่าแล้วพี่น้อง มันบ่ลม เช้านี่ เวลาอยู่นี่ก็6:30พี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับ บรรยากาศตอนเช้า ของวันพฤหัสครับ เช้านี้ สีฟ้าบ่หลายครับพี่น้อง ฟ้าเปิดแน่อยู่ บ่คือซุมื้อซุมื้อครึ้มครับ บรรยากาศน้ำทงน้ำทาครับ บ่าวบรรลุพารอเมืองครับ เก็บบรรยากาศ ตอนเช้าให้เมืองครับ ก็ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่มาติดตามครับ ก็ได้579คนแล้วครับ ให้มัน80แล้วบุ ว่าท่านได้เข้าไปเมืองเช้านี่ครับ เขาสุกเลี้ยงหมดแล้วครับพี่น้อง รอแต่รถเจียวครับ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ ฝากนี้ครับฝากช่องบ่าวบรรลุตากแดดนี่ด้วยครับกด ติดตามหน่อยนะครับ ใกล้จะได้600แล้วครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามครับ บ่าวบรรลุกติเจ บ่มีหยังให้ครับกติ ถ่ายบรรยากาศน้ำทงน้ำทายเมืองครับ บรรยากาศตอนเช้าตอนแลง ครับงานประจำปีงานประเพณีครับ บ่าวบรรลุกติเขาไปถ่ายเมืองครับ เช้านี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่14ครับ เดือนพฤศจิกาครับ เวลาอยู่นี่ก็6:30พี่น้อง แดดขึ้นสูงแล้วตะเวน แต่ซุมื้อบ่เห็นตะเวนครับ เขาก็แจ้เมื่อแล้วครับพี่น้อง อากาศดีครับ ฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดนี้ด้วยครับ ใส่เงียบไปหลังถือว่าพี่น้อง บ่ถือหรอกมันเป็น นิ่งๆ น้ำก็เริ่มขอนลงหมดแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ อากาศเย็นสบายครับ สวยมากจังมีลมเลยพี่น้อง2 โมงเช้าพุ่นละจังมีลมมาครับ อันนี้ก็มาแน่อยู่ครับมาวีวีครับ ก็ฝาก กด ติดตามให้ด้วยครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ ก็สิใกล้ได้600แล้วครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามด้วยครับ บ่าวบรรลุกับบ่มีหยังให้หรอกครับก็เก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องเมืองครับ เขากำลังสุกเหลียงอารามครับ ขอบคุณนะครับผู้ที่มาติดตามให้ครับ ขึ้นมือละ คนสองคนสามคนอยู่ครับ เช้านี้ก็สิบ่ถึง580หรอก อยู่ดอกผมว่า พอมึงมื้อคืนนี่579ครับ สำหรับเช้านี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ